สวัสดีครับ ผมสุภชัยอาภัทยานะครับ ตัวแทนจากบริษัทตั้งเซปิงโลหะกิจจำกัด หรือในนามสินค้าแบรนด์ตาเงานะครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำนวัตกรรมการเตรียมดินในรูปแบบใหม่ เพื่อลดต้นทุนการผลิต แล้วก็ทำให้งานรวดเร็วมากขึ้นนะครับ มันเป็นยังไง เดี๋ยวมาเราทำความรู้จักกับเครื่องมือกัน ในแปลงที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็นแปลงของบริษัทอุตสาหกรรมน้ำตาลบ้านไร่จำกัดนะครับผม ซึ่งเป็นแปลงชนิดดินเหนียว อาจจะมีความยุ่งยากในการทำงานมากพอสมควรนะครับ แต่ว่าเครื่องมือเตรียมดินเฉพาะแนวปลูกหรือมิกโฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม เค ตรงนี้ เราจะจัดการให้ดูว่า เราจะทำงานได้รวดเร็วยังไงลดต้นทุนการผลิตได้ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าส่วนประกอบหลักๆมีอะไรด้วยกันบ้างนะครับ เริ่มต้นจากตัวแรกนะครับ เราก็จะเป็นชุด ริปเปอร์ระเบิดดินดาน ข้อดีของตัวนี้ก็คือว่า ทุกใต้แถวอ้อยเนี่ยเราจะมั่นใจได้เลยว่าจะไม่มีชั้นดานใต้แถวอ้อย ระบบรากจะหยั่งลึกได้ดีทำให้การยึดเกาะการหาอาหารและความชื้นใต้ดินดีขึ้นนะครับ หลังจากที่เราระเบิดดานไปแล้วด้วยความลึกที่เรากำหนดคือ สี่สิบห้า สี่สิบ แล้วแต่ชั้นดานนั้นๆนะครับ แล้วเราก็จะมีวางตำแหน่งปุ๋ย รอสำหรับรากชุดแรกที่ออกมาเนี่ยเพื่อ หยั่งลึกแล้วก็ออกไปหาอาหารทำให้โครงสร้างโครงสร้างอ้อยหรือรากนี่แข็งแรงมากขึ้นนะครับสังเกตว่าตัวนี้ฮะจะมีหลอดปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยก็ที่ได้มาก็จะมาจากตัวถังชุดถังปุ๋ยสีดำตัวนี้นะครับ แล้วก็เราเห็นว่าไอ้ถังเหลืองมันคืออะไรนะครับ ช่วงนี้ครับปัญหาเรื่องของสารเคมีหรือโครงสร้างดินที่เสียหายเนี่ยมันเกิดขึ้นมาก เราจะทำไงเพื่อปรับปรุงโครงสร้างดินให้มีคุณสมบัติที่ดีขึ้นให้ดินมีชีวิตมากขึ้น เราก็มีการพัฒนากันสำหรับบริษัทอุตสาหกรรมน้ำตาลบ้านไร่จำกัดตัวนี้เราก็จะมี ชุดปรับปรุงดินที่เราเรียกว่า พี แมส นะครับ พี แมส มีข้อดียังไง พี แมส ทำให้ดินร่วนซุยทำให้ดินฟูมากขึ้นนะครับ พอดินร่วนซุยดินฟูมากขึ้นโครงสร้างดินก็จะมีช่องว่างให้อากาศกับน้ำแทรกตัวอยู่ได้ เป็นที่อยู่ของอาหาร ของเลาะสมพืชของอ้อยเรานะครับ ก็พีแมสตัวนี้ครับ ก็จะโดนขับด้วยระบบสายพานลำเลียง ไหลลงมานะครับ ซ้ายและขวาลงอยู่ที่ผิวดินหน้าชุดพรวนดินแนวดิ่งนะครับ พอลงมาปุ๊บ ชุดพรวนดินแนวดิ่งชุดนี้ก็จะพรวนดิน พรวนหน้าดินให้มีความละเอียดพอที่จะห่อหุ้มตาอ้อยได้ แล้วก็คลุกเคล้าพีแมสให้กระจายไปในจุดที่เราต้องการ ในจุดที่เราต้องการปลูกนะครับผม ชุด พรวนดินแนวดิ่งตัวนี้จุดเด่นคือ สามารถปรับรอบความเร็วรอบของตัวพรวนได้ให้เหมาะสมกับสภาพดินไม่ว่าจะเป็นดินทรายดินร่วนปนทรายหรือดินเหนียว ในแปลงนี้จะเป็นดินเหนียว เราก็จะปรับรอบให้เร็วขึ้นนะครับ เพื่อทำให้การพรวนการตีได้ละเอียดมากขึ้นนะครับ จากการพรวนดินเสร็จแล้วก็จะมีล้อปิดเก็บความชื้น เพื่อซีลหน้าดินไว้ป้องกันความชื้น ระเหยออกไป แล้วก็ เป็นตัว marker หรือ mark ร่อง ให้รู้ว่าเวลาเราปลูกเนี่ยแนวปลูกจะตามนั้นเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ เราอยากจะนำเสนอคือ ชุดลอกหรือเคนยกปุ๋ยนะครับ ตัวเนี้ย ปัญหาที่เราเจอไม่สูงคือ ถ้าเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์หรือสารปรับปรุงดินเนี่ย มันต้องใช้จำนวนมาก มันทำให้เรา ต้องใช้แรงงานในการโหลดปุ๋ยมาก เราก็เลยดีไซน์พัฒนาเรื่องของชุดโหลดปุ๋ยขึ้นมานะครับ วิธีการโหลดก็คือใช้ เครนตัวนี้สามารถปรับได้นะครับ หมุนปรับได้เนาะ ครับ สามารถปรับออกมาได้นะครับ ปรับยืดออกมา แล้วเราก็จะมีขอสำหรับเกาะปุ๋ยโหลดปุ๋ยได้นะฮะ จะปรับโหลดปุ๋ยขึ้นลงได้ โดยใช้แรงงานแค่สองคนนะครับ สำหรับเครื่องมือชุดนี้ครับมิโครตัวนี้ มันจะทำให้ทุกอย่างแม่นยำมากที่สุด ระเบิดดานเฉพาะแนวที่แม่นยำนะครับผมสร้างแนวปลูกที่แม่นยำลดต้นทุนเพราะเราใช้พื้นที่ แค่พันเมตรเองนะครับ แล้วก็ใช้ พี แมส อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดครับผม เดี๋ยวเรามาดูหลักการทำงานกันในแปลงครับ